ด็อกเตอร์ดูมนั้นเป็นศัตรูตัวร้ายที่ร้ายกาจเป็นศัตรูตัวเต็งของซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหมดในจักรวาลมาร์เวล โดยเฉพาะเป็นศัตรูคู่อริตลอดกาลของริชริชาร์ดของทีมแฟนตาสติดโฟว์ในคอมิกอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Mee Phe กันอีกแล้วนะครับ คลิปในวันนี้เรามาดูประวัติความสามารถของด็อกเตอร์ดูมฉบับคอมิกกันครับ เราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่านะ ชื่อจริงของด็อกเตอร์ดูมก็คือวิกเตอร์ฟอนดูม เราจะเห็นเขาใส่หน้ากากเหล็กสีน้ำเงิน เฮ้ย หน้ากากเหล็กสีเงิน รวมถึงผ้าคลุมสีเขียวที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเอง นอกจากนี้ด็อกเตอร์ดูมยังเป็นผู้ปกครองประเทศรัฐเวอเรีย ซึ่งอยู่ในยุโรปตะวันออกอีกด้วย เพื่อนๆเชื่อไหม ไอ้ด็อกเตอร์ดูมคนนี้นะมันเป็นคนที่ฉลาดมากๆ หรือจะเรียกว่าอัจฉริยะเลยก็ว่าได้
Wow.
เขามีความสามารถในด้านวิทยาศาสตร์และเวทมนต์อย่างเชี่ยวชาญ เรามาทำความรู้จักกับด็อกเตอร์ดูมให้มากขึ้นกันสักหน่อยดีกว่านะ วิกเตอร์ ฟอนดูมเกิดที่แคมป์โรมันนอกเมืองอาเซนซัสในประเทศรัฐเวอเรีย เขาเป็นลูกของนักเดินทางชาวยิปซี แม่ของเขามีชื่อว่าเซนเทีย ถูกฆ่าหลังจากที่เธอได้เรียกปีศาจจากยมโลกที่มีชื่อว่าเมฟิสโต สาเหตุที่เธอเรียกมาเพื่อเพิ่มพลังอำนาจของตนเอง ซึ่งด็อกเตอร์ดูมนั้นถูกทิ้งไว้ให้อยู่กับพ่อของเขา ซึ่งมีชื่อว่าแวนเนอร์ แต่แม่เขาได้สั่งเสียไว้กับพ่อของเขาว่าให้ปกป้องลูกชายของเราจากเมฟิสโต คืนหนึ่ง พ่อของวิกเตอร์ได้พาวิกเตอร์หลบหนีไปในความมืดมิดและหนาวเหน็บและพ่อของเขาก็เสียชีวิต หลังจากนั้นวิกเตอร์ก็ถูกทิ้งไว้กับเพื่อนสนิทของพ่อ ซึ่งเขาก็เติบโตมาโดยเพื่อนสนิทของพ่อของเขาเลี้ยงมา วิกเตอร์โกรธแค้นมากที่เมฟิสโตที่พรากพ่อและแม่ของเขาไป จึงตั้งใจเรียนศึกษาหาความรู้ต่างๆด้านวิทยาศาสตร์และเวทมนต์จนเชี่ยวชาญด้านหนังสือเวทมนต์และวัตถุโบราณที่แม่ของเขาทิ้งเอาไว้ เขาพยายามอยู่หลายครั้งแต่ไม่เป็นผลสำเร็จที่จะปลดปล่อยวิญญาณของแม่ของเขาให้เป็นอิสระจากเมฟิสโต เมื่อวิกเตอร์โตขึ้นเขาเก่งในด้านวิทยาศาสตร์ พัฒนาสิ่งประดิษฐ์มากมาย และสุดท้ายก็ได้ทุนการศึกษาที่มหาวิทยาลัยเอ็มไพร์สเตทในรัฐนิวยอร์ก ขณะเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ วิกเตอร์ได้พบกับริชริชาร์ดซึ่งต่อมาภายหลังก็กลายมาเป็นศัตรูของเขาที่มีฉายาว่ามิสเตอร์แฟนตาสติก ระหว่างเรียนทั้งสองก็ไม่ถูกชะตากันและถือว่าเป็นศัตรูด้านการศึกษากันเลย วันหนึ่งวิกเตอร์ออกแบบสิ่งประดิษฐ์เพื่อที่จะช่วยชีวิตแม่ของเขา ซึ่งมันอาจจะเป็นความหายนะสำหรับตัวเขาเอง ริชริชาร์ดพยายามจะเตือนวิกเตอร์ในการคิดคำนวณที่ผิดของเขา อย่างไรก็ตามความเย่อหยิ่งของวิกเตอร์ทำให้เขาไม่ยอมเชื่อฟังใคร และกลับคิดว่าริชริชาร์ดพยายามจะเอาหน้าจากผลงานของเขา จนเกิดเหตุระเบิดขึ้นทำให้ใบหน้าของเขาเป็นแผล และทำให้เขาถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัย วิกเตอร์กล่าวโทษริชริชาร์ดที่แผนของเขาผิดพลาดและสิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะเขาทั้งหมด ด้วยความโกรธแค้นและอับอาย เขาออกเดินทางทั่วโลกและในที่สุดวิกเตอร์ก็ได้เดินทางไปประเทศทิเบตและค้นพบหมู่บ้านของพระที่เก่าแก่ เขาฝึกฝนวิธีของเหล่าพระทิเบตจนได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าของพระภิกษุสงฆ์ในหมู่บ้านนั้น และได้ขอให้พวกเขาทำชุดเกราะเหล็กชุดแรกของเขาขึ้นมาและกลายเป็นด็อกเตอร์ดูมอย่างเต็มตัว ภายหลังเขาเดินทางกลับไปประเทศของเขา และใช้พลังของเขาในการเข้ายึดครองประเทศรัฐเวอเรีย แล้วจึงแต่งตั้งตนเองเป็นกษัตริย์โดยเขาใช้ทรัพยากรของประเทศในการครอบงำโลก ด็อกเตอร์ดูมเปลี่ยนประเทศรัฐเวอเรียให้มีความก้าวหน้ากลายมาเป็นประเทศที่รุ่งเรืองและเฟื่องฟูด้วยแผนการชั่วร้ายในการยึดครองโลกนี้ ทำให้เขากลายเป็นศัตรูของเหล่าฮีโร่และเดอะแฟนตาสติดโฟว์ ครั้งแรกที่เขาได้พบกับเหล่าแฟนตาสติดโฟร์ก็คือเมื่อเขาจับตัวซูสตรอมหรือ Invisible Woman เป็นตัวประกันเพื่อบังคับให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นเดินทางย้อนเวลากลับไปหาหินวิเศษของเมอร์ลิน โดยใช้สิ่งประดิษฐ์ที่เขาสร้างขึ้นมา แต่ในที่สุดเขาก็โดนริชริชาร์ดหลอกและพ่ายแพ้ไปในที่สุด สรุปนะครับทั้งหมดในคลิปนี้ความสามารถของด็อกเตอร์ดูมยังไม่ถึงขีดสุด ในคลิปนี้ผมสรุปให้สั้นๆว่าด็อกเตอร์ดูมเป็นคนที่ฉลาดหรือเป็นคนที่อัจฉริยะมาก ก็จบกันไปแล้วนะครับ เรื่องของด็อกเตอร์ดูมยังมีอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใหม่เป็น อี พี ที่สองนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ